แม่นี่
มาสำรวจว่าวัวเขาเป็นแผลนี่เห็นไหมพี่น้อง
แม่ก็นั่งเพื่อน มันพอลูกมัน
เขาเป็นโรคเขาเอิ้นโรคอีหยังก็หือ
มันเป็นอย่างก็หนูดอก โอ้ขันไว้ว่าสันมันชนกันดอก เอ๊ะไก่เต็ม แต่บ่ได้ต้นใหญ่
ที่ซ้ำนี่แหละ
อืม
ฮะ
ไก่หน่อยมันจะโต
นี่ตัวนี้เป็นหายใจฟืบฟืบเซโต้มันดูดูดิยาเขียวเซโต้มันดูดู
ตอนนี้มันกินยาได้ปกติแล้วแหละ
ให้ให้ให้คอยของของมาต่อย
เดี๋ยวสิไปเบิ่งงัวโตที่เอามาให้ลูกชาย
พูดฟังกัน
มันหูเซิร์นบ่นี่
หมอบอกเขาดอก
หายตัวใดอ่ะถือมาให้บักเอียวก่อน
นี่ดิ
นี่ดิ
เอาคือสิเขาเงาแล้วแท้
อันที่จังหวะว่าแต่ต้นนี้เราฟังคือเลยคือมันเขายาวเลย
เอามันแมนบ่
มันแมนโบ
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวสื่อ
เอ๊ะ
ตัวนี้ตัวสื่อตัวนี้
นี่นะ
ตัวรู้
เอาให้บักเอียวที่เขาเงาเร็วแท้
นี่แหละมัน
เอ๊ะได้ลูกสองไอ้มันเขายาวเร็วแท้ตา
นี่มันเป็นโรคพี่น้องเบิ่งนี่เขาเอื่นเป็นโรค
จาก
ได้ลูกตัวที่หนึ่งตัวที่สองมันสองอีกแล้วมั้ง
ตัวนี้ตัวที่สองมัน
มันอาจสิสมบูรณ์มันก็เลยเขาออกยาวไง
เท่าเท่า
ไอ้ตัวที่สองมัน
ประกาศยางไปยานมันส้น
อันนี้เอามาจากมุกไข่เห็นบ่
ตัวนี้มาออกตัวนี้
เออ ออกอยู่นี่ไอ้ที่นี่ตัวที่สามมันทอง
เออได้ทอง
ตัวที่หนึ่งมุกข่อยเลี้ยงมันตายมันบ่
อืมตัวใต้มัน
เออในตัวที่สองมันบ่
ตัวนี้ตัวที่สองมัน
เออตัวที่สาม
แมนอยู่แมนอยู่แมน
ตัวสามที่ทอง
เออเขาก็ยาวแม่เลย
อยู่ดอกอืมเพราะว่ามันมันสมบูรณ์เขามาเลยยาว
มันมันที่ใหญ่กว่าหมูนะตัวนี้
อืม
อืม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวสื่อนะครับ
อืมเดี๋ยวจะถือ
มาดูวัวมันเป็นโรคพี่น้องมึง
แต่รุ่นรุ่นเดียวกันแหละ
ได้อันนี้ซื้อน้ำเขาก็ได้ลูกมาคือกันเดี๋ยวตัวถืออีก
มันแนมยายสอนให้นะ ย่าน
หมอ
<laughs> ประกาศยาง
ก็แม่บอก
ตัวแม่ลูกวะ
เอ
มันสิส้นบ่นี่สิยางไปพุ่น
อ
ฮะ
มันสิส้น
บ่ส้นดอก
บ่ยางมาเลย
มันคือแนมเฮา
บ่ส้นดอกแม่นี่มันบ่ดื้อดอก แม่เฒ่ามัน ตัวนี้ มันมีแต่ตัวแม่เหมือนตัวทึกตัวเดียวเลยนี่
อีโน
จับตัวนั้น
ฮัลโหลแม่อยู่พี่
ยางมาที่เรา
ตอนนั้นมีตัวแม่ลูกมันมีตัวแม่ในของ
ยางมาที่เราก็เห็นหยังดอก
มัน
กูอยาก
เขาเบิ่ง
ส้นมันบ่
มึงมาจับ
ไก่
ส้นดอก
มันเข้ามันไว้ก่อนกูประกาศยาง
มันบ่ส้นดอก
คนหูย่านมันขานบ่ดีมันสิยางมาสิ
ย่าน มันสิซีดเศร้าน่ะ
มายางมา
มันบ่ดื้อดอกแม่มันบ่แม่นี่มันบ่ดื้อ
จับเข้าหน่อยก่อนหนู
ฮะ
อย่าไม่เห็นกล่องอย่ามันตื่น
เออไป
นั่นนั่นเห็นโบ
พอพอ
เฮ้ย โอ้เกี่ยวหยามาไหวเพียบเลยเนาะนี่
ได้ลุงกันไงก็เรียก
โอ
เรียกไปเรื่อย้มันเลย
ลูกมันตัวเถือกลูกมันตัวเถือก
นี่นี่แหละ
มันได้ทับเราคนนั้น
อีกลูกเดียวกันกับตัวนี้เลย
ที่มาให้ลูกชายนี่พี่น้องเบิ้ง
เอาหากันสี่หาหมื่นลูกเดียวกันแต่มันใหญ่กว่าตัว
เออ
ตัวมันตัวแม่
นี่
ตัวมันตัวเถือกมันใหญ่ไหม
ไงเร็วตัวละเนาะ
ตะกี้คอยเห็นเขาบ่เชื่อส้นบ่ถือส้นชุดชุดชุดดอก
ละ จำแม่ได้ไหมลูกมานี่เร็วมาเร็ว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 
ยังบ่ได้แล้วมาอยู่แต่อยู่หุ่นกับต้นเสา
เออ
เออ
ตั้งตุบชุดอยู่
แต่ลูกมันบ่ดื้อดอกลูกมันจับได้จับหัวได้
ไอ้จะเบิ่งไก่เดี๋ยวตัวหนึงก็เอานะมาจับไก่ให้ก่อนนี่
เอาขี้แกบน่ะมาใส่ให้
ไอ้ผู้ใหญ่เจ้าจับไก่ให้ก่อนนี่นั่นนั่นนั่นรุ่น
ใครอะของบางเอียวมาเป็นนะก้อนน่ะมามีนะนี่
น้อยๆเอาตัวหนึงก็ได้
มันจะจับได้บ่ไก่
ของบางเอียวมาเป็นโรคสามเอียว
ไก่มาใหม่มันจะตื่นไง
บ่มี
เอามาได้เจ้ามือหรอ
มา สองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ไก่
บ่
มันทองนี่นี่ทองได้ดิ
เออมัน
อืมท้องแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าเขาบ่ได้เป็นหรอกลูก
ท้องแล้วบ่ได้
อืม
มันเศร้าแล้ว
เอาให้เขากินน้ำมันเลย
โอ้หนาวหรือเปล่า
เอาอยู่ตัวนี้ดิโอ้
อันเด้พุ่นเขาใส่ไว้เรียบร้อย
คนละคนละช่อง
คนละช่องก็ช่องของเขา
พุ่นพุ่นน้ำนั่นน้ำนั่น
โอ้พุ่น
เออพุ่น
ตัวนี้กินตัวที่ร้อยยากินหอเพนมิสลินทำมากิน
ลมก็พัดดีวีวี บ่
บ่
ตัวนี้ก็ฉีดเอาฉีดวัคซีนเอา
เออเออ
สีดบอกกันเลยเบิด
เออ
อ้วนคือ
หรือซ้อนก็สีดเบิดสี่ร้อยกันตีกำลังขึ้นตุ่มๆเดียว
ฉีดเออมันบ่ทันเป็นตัวนี้ตัวนี้มันบ่ทันเนี่ยมันบ่ทัน
เออ
บ่มันกำลังตุ่มๆเดินบ่ได้แตกมันตุ่มๆ
นี่ แต่ตัวนี้มันแห้งมาแล้วนี่
บ่บ่มันบ่ได้แตกมันสีดไปก่อนอีหันมันยกไปเลย
เอาบ่ได้เฮ็ดเถียงนอนอยู่นี่บ่
บ่
บ่ได้เฮ็ดตอนนี้ ตัวนี้เอาตัวมันมันแห้งหมดแล้ว
โอ้
อืม
แต่ตัวนั้นที่เป็นลายของมันตัวนั้น
อืม
ตุ่มลาย
นี่เอากันมันได้สีขาวขี้แก่มาปูให้มันนอนแน่มันจัดมากะนี่
เออ มันบ่ได้สีขาวนะแต่สีขาวกว่าจะต้องปุ๋ยมาต้อง เอาเอามาถิ่มใส่ปีมัน
เฮ็ดอปออยแปะเฮ็ดไว้ให้เพิ่นคนละขอกละขอกขอกดีคือกันเนาะ
ต้องคอยสีขาว มันชนกันเวลาเวลาหายามันชนกันนะ
เออ
อืม
ไปแล้วประเทศวานเขาไปมันได้หอดใส่เคียงอันนี้นี่บ่เคียงขั้นหัวนี่บ่
ก็เลยกันมันไว้ ฮะ
ดินก็เคียงขั้นหัวโดนพุ่น
อู้ที่หอพูด
เงื่อนผู้ใดตัดเฮ็ดลงลงไว้พุ่น
เงินเท่าบุทิน
เขาก็กินมาดู
บุทินแล้วมายก
ให้ไปสำรวจหอดเฮือนบ่
เสียงอยู่
เออโอ้เถียงกับเฮือนหลังใหญ่นี่เนาะ
นี่บ่โลกไก่เพิ่นโอ้ดีโลกไก่เพิ่นก็อยู่ผีซาก็อยู่นี่สบายเลย
โอ้ยมายกเฮือนเออีกหลังนึงมานี่
การว่าว่าที่ยกทั้งนาคนละ
โอ้นี่มานี่นี่
เออมันถมดินไว้
เออแล้วลองหนทางเนาะเลี้ยวไปพอดีแน่
มันรอทาง
โอ้ยเบิดบังอยู่ดอกสบายเลยมาอยู่ดงอยู่ทงพูดเฮือนพี่อ้ายหน่วยหุ่นไปเข้าไปข้างในพุ่น
เออพอแล้วไฟเขาไปหมดแล้วไฟ
อืม
เออ
เออแมนอยู่
ไฟฟ้า
มีไฟเหรอ
บักบัวบักเบอร์เพิ่นก็ปลูกขึ้นแล้วของราคาไว้แซวอยู่พุ่น
ตามก็
เด้ผมบอกไอ้สอนนี่เด้หน่วยเต็ม
มันมาทันใหญ่ มันเนี่ยเขาเก็บไปหมดเลยเก็บมันเก็บไปหมดละ มีบอลละมันใหญ่
อ๋อไอ้สอนมันมาถ่ายอยู่ถูก มาถ่ายบ่
บ่หอม
มาถ่ายเบิ่งซื่อๆดิ
อ๋อเน้นหน่วยไงมันไป
มันกำลังเป็นหน่วย
เออก็ยกมันนี่พ่อเลยอยู่ก็ได้นี่เสามี
ยายเขาไปเขาป่าหาเห็ดบ่
จากย้ายไปใส่หู
นี่พี่น้องโอ้โห กำลังเป็นหน่วยงามๆ
อู้หน่วยพุ่น
ฮะ พูด
อืม
บักบวบบักบวบ บ้านเพิ่นอื่นอีหยังล่ะบัดนี้
อุตส่าห์โอมา
ฮะ
คนมาตกพอเตือตั้งแต่เอามา
โอ้โองไงนี่บ่
เออ
ไว้ธรรมะตรงน้ำ
โอ้จะได้เอาจะได้ขึ้นใช้รถมาเลยบ่
รถให้รถไถเขาเสียบมาให้
อืม
รถไถเขา ตั้งแต่เอามาคนมาตกถึงพอเตือ
เดี๋ยวมันกระตกดอก
เอ๊ะ
ใจเย็น
ตา เอาตังสีห้องไว้ว่าท่านเดินมีน้ำ
ตกลงนี่ไก่นี่สิวางได้บักกันไปใหายบักต่อยไปใหายบ่
เออเดี๋ยวมันทะเบิ้ง ไหนมันเอามาคำคำหมดละที่เลี้ยงมือได้ล่ะ เออพอดีแหละเนี่ย
ไปพอดีหมดเอาไปหมดแรงแล้ว
แรกก็ได้เลยแรก
นี่แหละพี่น้องมาอยู่ในทงในดงในหยังนี่ วิวทิวทัศน์ก็สวยเด้นี่
ก็
ดงหนองสำแหลกพี่น้อง
ไปปลูกที่ปลายย่าง
อีกหน่อยบ้านเฮือนซ่านเขาก็สอบว่านี่แหละ
ไทย ตัวยืนเฮือนกับมีดอกทำ
จบอยู่แค่นี้ได้จ้าพี่น้องจ้าหักสกูสุกคนสมองสวรรค์ได้จ้า
ทำสูตรตุ๊กตาแต่มันหน่อยแห้ง สองโตสาม